สวัสดีครับผมวันนี้เที่ยวธรรมชาตินะครับติดฝนอยู่ใต้สะพานครับผม ก็ เดินทางนะครับผมมาหลายกิโลเลยครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยสำหรับการเดินทางนะครับแต่ก็มายอมแพ้ให้กับฝนที่ตกหนักตลอดเส้นทางนะครับ ฝนวันนี้นะครับตกแบบไม่หยุดเลยครับตกแบบนี้ครับทั้งวันเลยครับผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องขับหยุดๆไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ของการ อยู่ใต้สะพานครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับเพราะว่าปกติแล้วผมไม่เคยเลยนะครับที่จะมาอยู่ใต้สะพานแบบนี้นะครับ ความรู้สึกนะครับเหมือนกับอยู่ในถ้ำหรือว่าอยู่ในอุโมงค์เลยนะครับ เวลามองออกไปเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันวังเวงนะครับแล้วก็ แต่มองอีกทีหนึ่งมันก็สวยดีนะครับ นี่นะครับมันก็จะได้ยินเสียงแบบบรรยากาศฝนตกนะครับผมแล้วก็เสียงรถนะครับที่ ผ่านไปผ่านมานะครับผมแต่ว่าเสียงรถจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเสียงจากฝนมากกว่านะครับที่ตกซาซาทั้งวันเลยนะครับ พอท่าทีฝนใกล้จะหยุดตกนะครับแต่ว่ายังไม่หยุดนะครับเราก็ออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่เราจะเดินทางกันต่อนะครับ เราจะไปที่สถานีแรกเลยก็คือภูชีเพอนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่เราขับรถวันนี้นะครับ วันนี้เราก็เจอกับทางโหดมากเลยนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่ามีน้ำฝนนะครับไหลลงมานะครับผม เราก็ได้แต่ยืนชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับ ของวันนี้นะครับ เส้นทางวันนี้เราจะต้องไปเสริมล้อกันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้มอไซค์ที่เรามาเนี่ยจะต่ำไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่สามารถขึ้นได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราชมวิวกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับการเดินทางของเรานะครับ ก็ฟ้าฝนไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับ จะมีฝนตกอยู่ตลอดทั้งวันนะครับ ทั้งทริปของการเดินทางของเราวันนี้เลยนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เรานะครับ แวะมาชมวิวมากที่สุดเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นหมู่บ้านนะครับผม ในหุบเขานะครับไกลๆออกไปนะครับผมเนี่ยครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะเจอกับหมู่บ้าน ซึ่งผมก็หาเวลาที่จะลงไปนะครับผมหลายวันแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมเราก็ลองไปเซอร์เวย์ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าทางไปหมู่บ้านเนี่ยจะสามารถไปได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปกันเลยครับ
ฉันเพิ่งรู้ว่าไม่มีเธอ มันช่างทรมาน เอาแต่คิดว่ายังไงก็มีเธอเหมือนเมื่อวาน ฉันมันโง่เองที่คิดไม่สนใจ ในตอนที่มีเธออยู่ข้างกาย หากว่าเพลงนี้เธอได้ฟัง อยากให้รู้ว่ามันเป็นของเธอ แม้ว่าเธอไม่อยู่ตรงนี้อีกต่อไป แต่หัวใจฉันจะยังคิดถึงเธอ โอ้ ฉันเพิ่งรู้ว่าไม่มีเธอในใจกลับอ้างว้างจะเป็น
ซึ่งดูจากทางแล้วนะครับ ไม่น่าจะไปได้แน่นอนนะครับ ก็เราไม่รู้นะครับว่าข้างหน้าเนี่ยน่าจะ มีแบบนี้อีกเยอะไหมนะครับ ที่แน่ๆก็คือ ไม่น่าจะไปได้นะครับ ก็ เดี๋ยวรอไปช่วงหน้าหนาวแล้วกันนะครับ วันนี้เราก็เดินทางกลับกันนะครับผม สำหรับภารกิจวันนี้ไม่สำเร็จเลยนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรครับผม ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม
รู้ ว่ามันเป็นของเธอ แม้ว่าเธอไม่อยู่ตรงนี้